ก็จงพราวพราว
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ยาสีฟันซอลส์อินเทนซีฟกัมแคร์ น้ำมันรำข้าวคิงโอริซานอล ห้าพัน พี พี เอ็ม
เธอจงพราวพราวพราว
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมานั่งคุยกันต่อกับคุณท๊อปพิพัฒน์อภิรักษ์ธนากรนะคะหนุ่มคนนี้หลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตานะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทของพิธีกรหรือว่าดารานักแสดงแต่ตอนนี้บทบาทที่ปล่อยมาเต็มๆก็คือนักออกแบบแล้วก็ใส่ใจอนุรักษ์ต่อสิ่งแวดล้อมเต็มที่เลยเพราะอะไรเออมันมีความเป็นมายังไงถึงได้สนใจเรื่องการออกแบบ
อืม
จริง ๆ แล้วจบออกแบบด้วยฮะคือจบ
อ่า
Product Design ตอนเรียนปริญญาตรีครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงเรียนปริญญาโทเนี่ยผมเรียน เอ็ม บี เอ
อ่า
แล้วก็วันหนึ่งผมไปชมภาพยนตร์แบบ
อืม
ค่ะ
ที่คือไม่ได้คาดหวังว่าภาพยนตร์จะเป็นยังไง
อ่าฮะ
เห็นว่าดาวมันเยอะดี แล้วเอ่อพี่จิกประภาสเป็นคนแบบเหมือนคอมเมนต์ว่ามันดีนะ
ต้องดู
ค่ะ
เออ
เอ่อเราก็แบบเฮ้ยสนใจ ก็เลยไปดู มันเป็นสารคดีที่พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม ชื่อว่า
ฮะ
An Inconvenient Truth นะฮะ
อื
อัลกอร์มาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมมีการ
ม
ค่ะ
เปรียบเทียบกบ สอง ตัว หย่อนลงไปในถัง สอง ใบ
ฮะ
ถังใบหนึ่งเนี่ยใส่น้ำที่มันร้อนอยู่แล้ว กบโดนหย่อนลงไปมันก็กระโดดหนี อีกใบหนึ่งก็เป็นถังที่ใส่น้ำที่อุณหภูมิมันมันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะจนสุดท้ายแล้วกบตัวนั้นมันก็ตายลงแบบที่ไม่รู้ตัว
อืม
ตอนนี้เราเหมือนกับอยู่ในโลกที่แบบมันเหมือนอุณหภูมิมันเหมือนสูงขึ้นเรื่อยๆ
เดียเลย
จากสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยแหละฮะ แล้วก็เลยเอามาศึกษาทำวิทยานิพนธ์เลยครับ ตอนนั้นที่เรียนปริญญาโทก็เลยศึกษาว่าแนวโน้มพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคที่มีต่อเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อมันเกิดมาจากตอนนั้น
อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะซื้อหรือเปล่า ตอนที่ต้องแจกแบบสอบถาม
เขาลุยมาก
สี่ร้อย ชุดนะฮะ
เหรอฮะ
เนี่ยนุ่นไปยืนแจกด้วยกัน
เอ๊ะ
ดาราดังเนี่ย
ตอนนั้นคือเพิ่งเจอกันเลยใช่ไหมคะเจอกันยังสดๆใหม่ๆอยู่เลย
ใช่ครับ สดๆเลยฮะ
อ่าก็เลยใช้เขาซะเลย
ฮะ ผมอะโชคดีที่ว่าเหมือนกับแบไพ่
อ๋อแบไพ่เขาเรียก
อืม
อ่ะโอ้นี่เป็นคำที่ดีมากครับ
แบไพ่ เออเออแบ
แต่คือ
ดิฉันก็แบไพ่แต่แรกเหมือนกัน
ไพ่ เออให้รู้กันไปเลย
แบไพ่ ผมก็อยากจะให้นุ่นรู้ว่า <laughs> ผมต้องออกไปเองอะ
จริงเขาบอกเออ
ให้นุ่นไป
ใช่
เขาลุยจริง
แล้วไปแล้วไปแจกด้วยหรือเปล่า
ก็เลยชวนกัน ผมไปกับนุ่นสองคนเนี่ยฮะ
อ๋อโอเค
เออ
โอเค
ก็ไปด้วยกันก็แจก
เออ
สี่ร้อย ชุด
ความรักเกิดขึ้นจากการแจกใบปลิวหรือเปล่าคะ
นะมันข้องใจมันอยากรู้
ฮะ
เออขอ
อะไรเนี่ย
เนาะ
ขอสักนิดอ้าว
อุตส่าห์จะให้
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเข้าใครอยากรู้มันมันเดี๋ยว
เปลี่ยนเรื่อง
เออ
ลืมเดี๋ยวนี้รู้รู้ป่ะคนท้องขี้ลืมต้อง
เออเออ รีบ
ตรรกะ
รีบถาม
เลย
ไหนเนี่ย
ถ้าท้องแล้วก็จะรู้หนูอ่ะกลับมาเรื่องนี้อ่ะความรักเกิดขึ้นตอนนั้นหรือเปล่านะคะ
คะ เปล่าค่ะรู้จักกันมาก่อ
เอาค่ะ
เขาเรียกมัน
น
อ๋อ
ค่อยๆเกิด
ค่อยๆเกิดจากการแจกใบปลิว
เออ
จริงๆมันเกิดจากโอปอเป็นแม่สื่อ
เล่าสักนิดหนึ่งสิไหนแม่เสียยังไงนะ
พี่เปิ้ล
เฮ้ย นี่อีกอันที่อยากรู้นอกจากคนท้องอย่าขี้ลืมคนท้องอยากรู้ผู้หญิงอยากรู้
เอาไหนๆก็เอาไหนๆเกิดมาแล้วสักนิดนึงนะ
ตอนแรกบอกว่าจะมาคุยแต่เรื่อง Eco Design
เออใช่ใช่ใช่
นี่
ขอโทษขอโทษ
คืออย่างนี้ครับ ตอนนั้นผมยังเล่นละครอยู่
อ่า
แล้วก็โอปอก็เล่นอยู่ด้วยกัน โอปอรู้จักนุ่น
อ่า
ฮะ
สนิทกันเหรอ
เล่นหนังเรื่องแรกด้วยกันค่ะ
อ๋อเล่นหนังเรื่องแรกแล้วเขาว่าไงอ่ะ
ครับ
พี่ตั๊กดูยิ่งกว่าพี่เปิ้ลอีกอะ
ฮะ
ผู้หญิงอยากรู้กว่า คนยิ่งชอบว่าฉัน
ฮะ
นิดนึงนิดนึงแถมแถมหน่อยแถมแถม
ตาโตด้วยเออ
ครับผมก็ชอบนุ่นเขาเนี่ยแหละครับ
หน่อย
เห็นจากผลงานก็ชอบ
ผีแพงใช่ไหม
อ่ะฮะ
โอ้
ว้าย
ตอนนั้นด่าการด่าฮะ
เป็นทอมทอมเท่ๆหน่อยสาวเท่
ก็เลยบอกโอปอซะเลย ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ก็เลยบอกโอปอใช่ฮะ
ว่า
ว่าเนี่ยก็ลองถามดูอะฮะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้นแหละครับ
อ่ะอ่ะ
อืมเอาแล้ว แล้วท็อปท็อปเขาชอบ
ดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
ชอบจัง
เขาชอบนุ่น แล้วนุ่นชอบเขาไหมอ่ะ
ก็ชอบผลงานชอบเวลาเราเห็นเขาเป็นนักแสดงมาก่อนเราเคยดูผลงานเขาชอบผู้ชายบุคลิกแบบนี้ดูเป็น
เออ
artist ชอบแบบดีไซเนอร์ชอบนักออกแบบชอบคนที่แบบ
อ่ะอ่ะ ค่ะ
เออ
ใช้
อ๋อเออ
ตรรกะด้านนี้อะไรเงี้ย
พอดีตอนนั้นผม
เออ
acting เป็นธรรมชาติด้วยฮะดูเป็นก้อนหินต้นไม้
โอ้ย
acting ซะแข็งเลย acting เป็นธรรมชาติชอบอ๋อจริงๆผมชอบธรรมชาติแต่ตอนนั้นแล้วนะ
เออ อืมแหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดไปเรื่อยๆนะ
ครับ
อ่ะอ่ะเราแค่พอดี
แล้วเดี๋ยวมันจะแพลมออกมา
ใช่แพรมแพรม
ไอ้คำถามเกี่ยวกับคู่
เราค่อยๆขุดคุยจะได้ไม่เราจะได้ไปดูเป็นธรรมชาติไงพี่แล้วก็ค่อยๆแบบขุดไปขุดมา
มันจะค่อยๆแพลมออกมาเอง เอ อใช่ใช่
แต่ก่อนที่จะถามเรื่องนี้ผมยังจำได้อยู่คุยเรื่องปริญญาโ
นะ
อ่ะใช่แกกลับ
ท
อ่า
นุ่นอยากให้ฟังข้อสรุป
อืม
ของผลการวิจัยนี้เพราะนุ่นชอบมากต้องให้เจ้าตัวเล่า
เออเป็นไง
สรุปว่าพอจบก็ได้แฟนมาหนึ่งคน
ขอบคุณมาก
เนี่ย
ชอบตรงนี้แหละ
ตกลงอันนี้เหรอจริงเหรอไม่ใช่
นี่แหละ
เออผลวิจัยของปริญญาโท
เห็นว่าตั้งใจ คุ้ม
คุ้มมาก
เออคุ้มคุ้มคุ้มเออเป็นไง
ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นข้อสรุปคือว่าคนรู้สึกดีครับกับสินค้าหรือเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น eco design
อืม
แต่ผลสุดท้ายแล้วคือเขาลังเลครับที่จะที่จะซื้อสินค้า
ทำไมลังเล
เพราะว่าราคาสูงก็เลยคิดว่าต้องมีทางแก้สิ
อืม
ก็เลยมาจริงจัง คืออยู่ข้างๆมาตลอดเลยเห็นว่าหลังจากเรียนจบเขาเคยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอเวลาเรียนนะอาจจะยุ่งนิดนึงช่วงเรียนปริญญาโท
อืม
แต่พอเรียนจบปุ๊บไฟแรงได้ข้อสรุปมาปุ๊บเลยทำงานออกแบบจริงจังแบบจริงจังจริงจัง
อืม ใช้ของที่เรียนมานั่นแหละเออ
ใช้แบบไฟแรงมากไปถึงโรงงานไปดูตามโรงงานแต่ละที่ว่าเขามีเศษวัสดุอะไรแล้วก็เอาจากเศษวัสดุนั่นแหละมาทำงานดีไซน์บางชิ้น
อืม อ่า
อืม
ก็ได้รางวงรางวัลด้วย
ถ้ารางวัลในประเทศก็จะได้รางวัลชื่อ D-Mark สินค้าไทยที่ได้รับการออกแบบที่ดี
อืมดีมาก
G-Mark ที่ได้จากญี่ปุ่น แล้วก็
ค่ะ
Design for Asia Award ได้จากฮ่องกงครับจริงๆเราก็ต้องขอบคุณหลายฝ่ายเลยอะครับผมอะเหมือนเป็นลูกศิษย์ที่มีอาจารย์ที่ดี
ค่ะ
มีโอกาสที่ดี ผมได้ดรสิงห์ที่เป็นอาจารย์
ค่ะ
ผมได้คุณจ๋าวีรนุชตันชูเกียรติที่ให้โอกาส
จริงๆคุณจ๋ารู้จักเจอท็อปก่อนผมนะครับ คือท็อปมาศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจโอซิสุเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักออกแบบ นะครับตอนนั้นเราบอกว่าเราก็มีเศษไม้กระดานไม้อัดเยอะแยะเลย ก็เริ่มออกแบบตัวแรกชื่ออะไรนะ
นี้เป็นเก้าอี้กลมๆ
ก็กลมๆเหมือนเก้าอี้วีลแชร์
แล้วก็มีเหมือนก้อนอะไรสักอย่างอะหนุนไว้ข้างหลัง เหมือนกับว่าขาดก้อนเนี้ยที่จะหนุนเก้าอี้เนี้ยไม่ได้เพราะมันจะล้ม
ใช่ ใช้ ทำไมเราถึงได้ทำงานกับท็อปตอนแรกเลยนะครับเห็นความตั้งใจเห็นความตั้งใจของเขามากว่าเขาอยากจะทำอยากจะลองจริงๆเขาบอกเลยว่าเขาจบออกแบบมาเขาไม่ได้ทำการออกแบบเลย แล้วเราคิดว่าเออถ้าเด็กตั้งใจขนาดนี้ก็อยากจะรู้ผมจะถามคุณจ๋าเลยว่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาออกแบบได้หรือเปล่า
แต่ในส่วนของ Marketing เนี่ยเออในเมื่อคนอื่นเขารู้จักอยู่แล้วอะท็อปใช่ไหมคะก็อาจจะขอยืมท็อปว่าเป็นดาราน้องมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้เราบ้างแล้วก็ช่วยในเรื่องของให้เขาได้ออกแบบด้วยก็คือเหมือนกับ win-win แล้วก็รายได้เราก็ไม่ได้
อืมใช่ ไม่ได้เอา
เอาอะไรก็คือ ทำบุญไปนอกจากที่เขาจะมีชื่อเสียงบ้างแล้วนะคะ จะกลับคิดว่าความตั้งใจของเขามากกว่าที่ทำให้เราทำงานด้วยกันได้คือเราก็ต่างคนต่างทำงานมานานแล้วอายุเยอะแล้วว่ากัน
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือจะมาทำงานกับเด็กที่ไม่มีความตั้งใจเราคงไม่ทำประมาณนั้นนะคะ
ผมรู้สึกว่าวงการ Eco Design โชคดี ที่มีเขาเป็น spokesperson เพราะว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาสามารถจะพูดกับคนวงกว้างได้
ก็เป็นเหมือนกับสื่อกลางในการรวม่
ใช
บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง eco ทั้งหมด
ซึ่งก็เหมือนจับปูใส่กระด้งเขาต้องเหนื่อยมากเพราะทุกคนก็มีความคิดของตัวเองแต่เขาก็พยายามที่จะแบบ
เออ ใช่ eco design ไทยๆ
มาหน่อยมาใช่ครับใช่เขาเป็นคนตั้งใจตั้งใจ
นุ่นอยู่มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่ที่สนใจ รวมถึงวันที่ตัดสินใจว่าจะเปิด Eco Shop ที่เป็นร้านขายสินค้าดีไซน์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่แรกในประเทศ แต่ในขณะที่เมืองไทยเรายังมีของเหล่านี้น้อย
อืม
ผมสองคนเนี่ยปรึกษากันครับพี่ตั๊กแล้วก็เอาไหมเอาเอาแล้วนุ่นก็เป็นคน
อ๋อ
support ที่ดีมากอะฮะ
อา
ให้
ไม่ค่อยขัดใช่ไหม
ไม่ขัดเลยแล้วก็
โอ้
ช่วยเหลือผมทุกอย่างอืม
นุ่นนุ่นทำไมถึงไม่ขัดท็อป
คะ ทุกคนต้องมีความเห็นที่แตกต่างกันแหละเพียงแต่ว่ารู้จักว่าเขาเป็นคนมุ่งมั่นและนุ่นว่านุ่นไม่อยากสกัดความฝันของใครด้วยคำพูดของเรา
อืม อืม เฮ้ยแต่งงานเลย
เอ้ยฮะ
แบบนี้ต้องแต่งงานเลย
อะไรเนี่ย
เพราะว่าเขาไม่
เกือบแล้วพี่
วันเนี้ย
ขัดเขาไม่ขัด
เกือบแล้ว
ไม่ใช
ไงเออ่ใช้ได้เลยคือมีคือ
คือ
support ใช้คำถูก support เนี่ย
ใช่
ผมว่าจะขออนุญาตขยับโต๊ะมาอยู่
อ่ะไหนล่ะ
วัน
ข้างๆนี้เลยนะเหมือนกับว่าวันนี้สองคนมาสัมภาษณ์
โอ๊ยแต่นุ่นนุ่นมีเรื่องหนึ่งที่นุ่นจะแชร์คือนุ่นรู้สึกว่าเวลาที่ใครสักคนหนึ่งมีความฝันและอยากทำอะไรก็ตามอะค่ะคนที่อยู่ข้างๆไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเราไม่ควรที่จะแบบไปบอกเขาว่าเขาทำไม่ได้
อืม อืม
เขาอาจจะมีแค่ความฝันเดียวในชีวิตเขาก็ได้ดังนั้นอย่าอย่าไปบอกว่าอย่าทำเลยแต่อาจจะมีความเห็นอ้อมๆเพื่อ
เออ เออสมมุติว่าเกิดมันไม่น่าจะ work มันน่าจะใช้เงินมหาศาลหรืออะไรแล้วนุ่นจะมีวิธียังไง
อ่า ตอนแรกต้องถามหยั่งเชิงก่อนว่าเอาจริงๆใช่ไหมจะทำเรื่องนี้จริงๆใช่ไหมเขาดูรูปการแล้วเขาจะดำเนินไปในทิศทางไหนแต่เขาสามารถเล่าได้ว่าเดี๋ยวเขาจะไปอย่างนี้ต่ออย่างนี้ต่อแล้วเขามีวิธีทางไปของเขา
อืม อืม อืม
สิ่งที่เราต้องทำคือสนับสนุน
ตอนนี้เขามีอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ
อ่ะ
เปิดบริษัทด้วยกัน
เออ
อืมเปิดบริษัทอะไรนะคะ
ครับ บริษัทชื่อคิดคิด
ขออีดอคิดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับคิดคิดเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ฮะเพราะว่าเรื่อง eco รู้สึกว่ามันต้องคิดเยอะ
<laughs>
<laughs> ก็ถ้าอย่างนั้นก็ double คิดไปเลย แล้วก็เชิญนุ่นมาเป็น ซี อี โอ ให้ครับ
โอ้โห ซี อี โอ ต้องทำอะไรบ้างอะ
โอ
คะ
้
ซี อี โอ อะคะรับโทรศัพท์ ลูกค้า
โอ้โห
ส่งของ
เหรอ
ทำเอกสาร
แบกของ
โอ
แบกของล้อเล่นล้อเล่น
้
จริงๆ คือ part หนึ่งที่ท็อปชวนมาทำก็คือว่าเราไม่ได้ทำแค่ Product อย่างเดียว แต่ว่าเราทำเรื่องของ Service คือการให้คำปรึกษาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างบางทีอย่างเนี่ยยูร
อืม
เออ
าอยากทำ packaging ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือว่าอยากมีแคมเปญที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อยากจัดอีเวนท์
อ๋อแต่อ๋อพี่ไปถามได้นะเออ
ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ทำ ดี ไอ วาย โชว์ทำกล่องยูรามาแบบแปลงเป็น Product หรือว่า
อ๋อเหรอ
พี่อยากจะทำทั้งบริษัทพี่ให้เป็น Eco พี่ปรึกษาหน่อยสิ
อ่า
พวกน้องก็จะมีทีม้เข้าไป
โอ ซึ่งยากเหมือนกันนะ
เนี่ยครับ
อืม
การที่จะให้คนในองค์กรเข้าใจลึกซึ้ง
อืม
ไม่ยากพี่เปิ้ลนุ่นลองละ
หรอ
จากตอนแรกไม่ได้เป็นคนอินเรื่องสิ่งแวดล้อม
ยังไง
เริ่มจากตัวเองค่ะ
อืม
ค่ะ
เราไม่ได้อินเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก พอเข้าใจในเหมือนที่คนในสังคมเข้าใจ แต่พอวันหนึงต้องมาทำงานด้วย
อืม
เราอ่านทุกวันเราเห็นทุกวัน มันจะติด
อืม
นุ่นเชื่อเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์
อ๋อเหมือนต้องย้ำนะ
อ
ในการทำอะไร
ต้องย้ำคิดย้ำทำให้
ืม
ซ้ำๆ
เขาเออทำซ้ำๆ
และยิ่งเราทำความง่ายความเคยชินมันจะเกิดขึ้น
ต้องมีเพื่อนที่เป็นคนที่ support ที่ดีคือแน่นอนละมีนุ่นหนึ่งคน
อืมอืมอืม
ไม่แต่แต่อ้าวจริงๆจริงๆเพราะนุ่นนี่เขาก็อินอยู่แล้ว
หรือหรือหรืออย่างนี้ก็ได้พี่เปิ้ลคือต้องมีแฟนที่ดีด้วย
นี่
นี่ แหม
แม่
อายุขนาดนี้แล้วแฟนไปเลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
นี
เออยังไม่ได้ถามเดี๋ยวว่าจะถามสักหน่อย
่ เออเปิดบริษัทด้วยกันแบบนี้ทำงานด้วยกันแบบนี้เป็นไงบ้างทะเลาะกันบ้างไหม
เออ
จริงๆก็มีบ้างอ่ะ
แล้วทำไงแล้วมัน
มีบ้างมี
สังเกต
แล้วเรา
บ้างครับ
คนที่หัวเราะ
ทำวิธีไหน
มีบ้าง
ทำวิธีไหนเดินหนีกันออกไปก่อนใจเย็นๆแล้วมาคุยหรือยังไง
มีบ้าง ส่วนใหญ่แล้วผมอาจจะนิสัยไม่ดีต้องยอมรับตรงนี้ฮะคือพอเวลาแบบผมดิ่งที่จะทำอะไรแล้วมันจะดิ่งลงไปสุดเลยอะ
อ่า
เวลาดิ่งดิ่งยังไงอ่ะ
จน คือก็จะไม่ได้โฟกัสหรือโฟกัสแต่เรื่องเดียวเรื่องอื่นๆพอเข้ามาหรือเป็นปัญหามันก็จะหงุดหงิดง่ายอะครับ
อ๋อขี้หงุดหงิดอืมอืม
พอตั้งใจอยากจะทำให้ตรงเนี้ย มันดี
อืมนุ่นเป็นไง
เนาะ
อืมหัวเราะฮืออ่ะ
นุ่นเป็นไงอะท็อป
ผมโชคดีอย่างแรกเลยนุ่น support อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วก็พอเวลาผมอารมณ์เสียผมใจร้อนผมก็จะปากเสียไปด้วย
อืม <laughs> รู้ตัวเนี่ย
จริงเหรอเป็นเป็นคนอย่างนี้เหรอ
จริง เป็นคนอย่างนี้ด้วย
เช่น
ขี้วีนขี้วีนเออจริงเห
จริงฮะ
จริง
รอ
จริงครับพี่ตั๊กพี่เปิ้ล
เปล่า ดูไม่ออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกให้นะ
ครับ
เวลาเจออย่างนี้นะอีกคนมันจะไม่เป็นเขาถึงคบกันได้ถ้านุ่นเป็นแล้วท็อปจะไม่เป็น
อย่างเงี้ยฮะ
แล้วนุ่นทำไง
แล้วทำยังไงอะ
ต้องเข้าใจค่ะ
เฮ้ยหายากว่ะ
ผู้หญิงคนนี้เอาอีกแล้ว
เออหายากอ่ะ
ทำไมเป็นคนดีอย่างนี้เนี่ย
เห็นไหมผมโชคดี
เอ
โอ
อนี่คบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
้ตายละ
เจ็ดค่ะ
เขาอดทนทนได้ใช่ไหม
อืม
ก็ก็ต้องเข้าใจ
ทนได้เพราะอะไรมันมันอันนี้พี่ถามในฐานะที่พี่แต่งงานแล้ว
ค่ะนี่ไงก็มาปรึกษากันบ่อยๆนี่ไง
ถามว่า เออได้เลยได้เลย
ค่ะ
ไม่อยากรู้ว่าสิ่งที่เราอดทนเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องมีข้อดีสิ
อืม
ก็ดีค่ะเวลาท็อปเป็นคนปกติแบบไม่ต้องทำงาน
คนปกติ
ช่วงแรกๆที่คบกันรู้จักกันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีๆเยอะ เราได้เห็นสิ่งที่ดีๆของเขาเยอะว่าแบบถ้าเขาเวลาเป็นคนปกติไม่ต้องทำงานไม่ต้องรับ
อืม
อืมอืม
ผิดชอบหรือต้องโฮโปรเจกต์เขาจะมี part ที่น่ารักแต่พอหลังๆมันมันเยอะอะค่ะจนมันต้อง
อืม อืม
weight ระหว่างสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีส่วนมากจะเป็นคนที่แบบเวลาเกิดปัญหานุ่นจะไม่ค่อยอยากทะเลาะ
อืม
เพราะนุ่นมักจะพูดตลอดเลยว่าทะเลาะมันไม่แก้ปัญหา
อืมดีอ่ะ
อืมอืม
ดีดี
เวลาที่ต้องทำงานเนาะมีปัญหาปุ๊บท็อปจะอารมณ์ปี๊ด
อ่า
ปี๊ดแล้วคนข้างๆก็จะแบบเริ่มแบบหาที่อยู่กันนุ่นก็จะเป็นคนที่บอกท็อปว่าเป็นคนรับรับอารมณ์เพราะรู้ว่า
แล้วนุ่นทำไงนุ่นก็นิ่งๆนิ่งๆอ๋อ
สุดท้ายคือเราอยู่กับเขาเราเข้าใจ แต่คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจก็ต้องกันคนที่ไม่รู้จักท็อปจริงๆออกไปก่อน
อ๋อ
แล้วก็อันไหนที่ support ก็ support และแก้ปัญหา เพราะสุดท้ายท็อปเป็นคนจิตใจดีอะค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าแค่อารมณ์เท่านั้นเอง
เฮ้ยเขาเป็นคนโอเคนะ
มาก โอ้เขาเขาจิตใจดีใช่หายาก
หาไม่ค่อยได้นะผู้หญิง ฟังดูแล้วเออน่ารักดีเนอะ <laughs> สองคนนี้นอกจากจะรักกันชอบกันนะมีความสุขที่จะทำงานด้วยกันแล้วนะสิ่งที่ชอบเหมือนกันคือสิ่งแวดล้อมช่วงหน้ากลับมากับพราวไนท์ค่ะ
ก็จงพราว พราวสักคราวมันดังดวงดาวที่ทรงค่า
เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้รับรู้ในเรื่องของ eco มาก่อน เวลาเขามาสัมผัสผลิตภัณฑ์ของเราเนี้ยเขาก็จะตั้งคำถามว่าใช้งานได้จริงๆเหรอ
ท็อปอะเห็นปัญหานี้ฮะตอนแรกที่เปิด Eco Shop ตอนปี สองพันเก้า ผมเลยตัดปัญหาว่าไม่ต้องถามให้อ่านด้วยวิธีการคือผมให้พนักงานขายของผมฮะเป็นคนพิการ